สามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมา present เรื่องครองแครงกรอบจากเนื้อเมล็ดขนุนต้มบดนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญรับชมวิดีโอ present ของกลุ่มครองแครงกรอบจากเนื้อเมล็ดขนุนต้มบดได้เลยค่ะ สมาชิกในกลุ่มนะคะมีดังนี้ค่ะ นางสาวสุนัตตาสุดฉลาด นางสาวสตรีรัตน์พดุงคำ นางสาวนภัสกรพลชำนิ และนางสาวปริชาติทองโรจน์ค่ะ ในส่วนของอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ชื่ออาจารย์ศศิลักษณ์คลังวิจิตรค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญนะคะ ขนุนเป็นผลไม้ทางเศรษฐกิจที่สำคัญชนิดหนึ่งของประเทศไทย ออกผลตลอดปี เมื่อถึงฤดูกาลที่มีมากทำให้รับประทานไม่ทัน ส่งผลให้ขนุนเน่าเสีย ในการรับประทานผู้บริโภคส่วนใหญ่นิยมรับประทานเนื้อและทิ้งเมล็ดไว้ ซึ่งเป็นของเหลือใช้ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ ทั้งๆที่เมล็ดขนุนนั้นมีคุณค่าทางอาหาร เพราะนอกจากจะให้พลังงานแก่ร่างกายแล้ว ยังมีสารอาหารที่สำคัญโดยเฉพาะโปรตีน ฟอสฟอรัส และวิตามิน บี หนึ่ง ค่อนข้างสูง และยังมีสรรพคุณที่ช่วยบำรุงน้ำนม บำรุงร่างกาย บำรุงหัวใจ แก้อาการปวดท้อง นอกจากนั้นยังมีสารพรีไบโอติกที่ช่วยในการดูดซึมแคลเซียม เหล็ก และช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของขนมครองแครงกรอบนะคะ ขนมครองแครงกรอบเป็นขนมขบเคี้ยวพื้นบ้านของไทย ที่มีลักษณะเป็นแบบแห้ง โดยการนำไปทอดจนกรอบ มีส่วนผสมหลักคือแป้งสาลี ไข่ กะทิ เกลือ น้ำตาล น้ำมันพืช กระเทียม พริกไทย และรากผักชีค่ะ ปัจจุบันนะคะ กลุ่มผู้บริโภคที่แพ้กลูเตน จึงไม่สามารถรับประทานผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากแป้งสาลีได้ เพราะในแป้งสาลีนั้นมีปริมาณกลูเตนสูง และผลิตภัณฑ์ที่ใช้อย่างอื่นทดแทนแป้งสาลีนั้นมีราคาค่อนข้างสูง เพื่อเพื่อนำมาทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ผู้แพ้กลูเตนสามารถรับประทานได้ จึงนำวัตถุดิบเหลือใช้ หาง่าย ราคาไม่แพง และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ดังนั้นผู้วิจัยจึงมีวัตถุประสงค์ที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ครองแครงกรอบจากเนื้อเมล็ดขนุนต้มบดค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อพัฒนาสูตรครองแครงกรอบจากเนื้อเมล็ดขนุนต้มบด สอง เพื่อศึกษาคุณค่าทางโภชนาการของครองแครงกรอบจากเนื้อเมล็ดขนุนต้มบด สาม เพื่อประเมินคุณภาพอาหารทางประสาทสัมผัสของครองแครงกรอบจากเนื้อเมล็ดขนุนต้มบดค่ะ วิธีการดำประโยชน์นะคะ หนึ่ง ได้ผลิตภัณฑ์ครองแครงกรอบในรูปแบบใหม่ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง สอง ได้ผลิตภัณฑ์ครองแครงกรอบที่มีรสชาติแปลกใหม่ และเป็นประโยชน์สำหรับกลุ่มลูกค้าที่แพ้กลูเตน สาม เพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรด้วยค่ะ วิธีการดำเนินงานนะคะ ขั้นตอนการเตรียมเมล็ดขนุนต้มบด หนึ่ง นำเมล็ดขนุนต้มบดไปล้างให้สะอาดจนเมือกออกจนหมดค่ะ สอง นำเมล็ดขนุน นำต้มเมล็ดขนุนด้วยเตาไฟฟ้า ใช้เตา หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ ต้มน้ำเดือด เก้าสิบ องศา ในเวลา หกสิบ นาทีค่ะ สาม เมื่อครบเวลาแล้วนำเมล็ดขนุนไปปอกเปลือกค่ะ สี่ นำเมล็ดขนุนไปบดให้ละเอียดนะคะ หลังจากที่บดเมล็ดขนุนจนละเอียดแล้ว มาต่อกันที่ขั้นตอนการทำคลองแคลงกรอบจากเนื้อเมล็ดขนุนต้มบดได้เลยค่ะ หนึ่ง ค่ะ นำเนื้อเมล็ดขนุนต้มบดและเกลือป่นผสมให้เข้ากัน ค่อยๆผสมไข่เป็ด หัวกะทิ และน้ำปูนใส นวดจนให้เขาเข้ากันนะคะ และนำไปกดในแป้นพิมพ์คลองแคลง สอง นำคลองแคลงกรอบขึ้นรูปไปทอด ทอดนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำมันทิ้งไว้ สาม ค่ะ ตำรากผักชี กระเทียม และพริกไทยเข้าด้วยกัน จนเรียกว่าสามเกลอค่ะ สี่ ตั้งน้ำมันในกระทะด้วยไฟกลาง แล้วนำสามเกลอลงไปผัดให้หอม ห้า ใส่เกลือป่น น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว และน้ำเปล่า เคี่ยวให้ละลายจนน้ำงวดลง หก ตักน้ำปรุงมาคลุม มาคลุมคลองแคลงกรอบที่ทอดแล้วในหม้อหรือภาชนะที่เหมาะสมค่ะ สรุปผลนะคะ การวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษากรรมวิธี การผลิตคลองแคลงกรอบจากเนื้อเมล็ดขนุนต้มบด เมื่อนำไปประเมินคุณภาพทางประสาทสัมผัสคลองแคลงกรอบแล้ว สูตรพื้นฐานสูตรที่หนึ่งแบบราด สูตรที่สองแบบไม่ราด ได้รับคะแนนด้านยอมรับมากที่สุดคือสูตรที่หนึ่งแบบราด